อำเภอเกษตรสมบูรณ์เนี่ย นะครับคำขวัญว่ายังไงเอา ว่ายังไงล่ะ
ดินแดนป่าสอนลอน สะออนสาวบ้านแต้ งามแท้แลคิงไกล น้ำคงไหลผ่าน สงกรานต์ภูคุ้มข้าว นมัสการพระเจ้า ลือพระไกรสิงหนาท พระธาตุกุดจอก นามบ่งบอกคือเกษตรสมบูรณ์ค่ะ
ถูกต้องป่ะครับคนเกษตรสมบูรณ์ถูกต้องป่ะ เยี่ยม รับเสื้อไปหนึ่งตัว ถามยังอีกเหรอ <laughs> เอาประกวดก่อนนะครับ ประกวดก่อนนะ เข้ามาเลยครับ ครบหรือยังจ๊ะ ขาดอีกหนึ่งตัว มาแล้วซักซิวทีม <laughs> มาแล้วบักซักซิว <laughs> นี่ได้เมียจะทำไทยบักซักซิวนี่ขอที่หลังมุง เจ้าของมันซักซิวนะครับ ทุกคนล้วนแต่เป็นพี่น้องกันอยู่นี่นะล้วนแต่หูจักกันเบิดนะครับ พี่น้องเนาะ ล็อกไว้ก็ได้พ่อถ้ามันไม่นิ่ง เชิญคณะกรรมการครับ
โอ้ย พวกนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
รุ่นนี้ก็ สัก4ตัวครับคณะกรรมการคัดไว้สัก4ตัวเพราะว่าเลดูแล้วมันน่าจะประกบคู่กัน4ตัวนั่นแหละ เบิ่งแล้วนะครับ เอาย้ายอยากได้ดีต้องตอบคำถามให้ถูกเอา ย้ายอยู่หมู่ไหน หมู่เก้าหมู่10เอาตอบสีตอบก็ตอบ เอา โอ้ <laughs> เอาผมถามยายเอาผมถามยายเอาหมู่10ผู้ใหญ่บ้านซื้ออย่างเอา อ้าวต้องเอาซื้อเท่เลยครับนี่ใกล้ตัวที่สุดเลยยาย <laughs> ซื้ออย่าง โอ้ยได้บ่เนาะเสือนี่เนาะ เอาให้อีเมลเข้าไปใส่อันนะครับผม
ตอบว่าได้กันเพิ่นก็ให้ก็ดี
<laughs>
โอ้ยกลัวอย่างมางาม
ควายทุกตัวในนี้นะครับล้วนแต่อนาคตดีนะครับผมล้วนแต่อนาคตดีนะครับอยู่ที่การปรุงแต่งแหละทีนี้ปรุงแต่งคืออะไรปรุงแต่งคือการเลี้ยงดูแหละพี่น้องเนาะ ปรุงแต่งการเลี้ยงดูนะครับผู้ใดเลี้ยงดูขัดสีชวิวันได้ดีก็ได้ดีนะครับอย่างพ่อเอสีนี่เลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วได้ขายนี่ด้วยนะ นี่ ได้ขายล้านบ่ภาษี <laughs> โอ้ยหน่อยพอกู ควายทุกตัวนะครับมีลักษณะเด่นลักษณะด้อยต่างกันนะครับผม วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับของพี่ของน้องนะครับก็ มีระดับพ่อพันธุ์นะครับ มาโชว์ให้เห็นนะครับผม อันเบอร์8นี่พ่อพันธุ์นี่ขายน้ำเชื่อ หลอดเท่าไหร่ <laughs> ยังไวรีดพอสีว่าพันรีดสีรีดอีหยังหัวกับขาเขาเร็วเลย <laughs> เอามาโชว์ เอานี่มาจำ1,000เนี่ยเอาบอ <laughs> ไล่กราบ ร้อนนะครับร้อน ก็ ดูนะครับว่า ตอนนี้กรรมการกำลังตกลงกันเอาไว้4ตัวนะครับพี่ไว้4ตัว เอาไว้4ตัวนะครับ ฟันแท้1คู่ขึ้นไปฟันแท้1คู่ขึ้นไปนี่อายุเท่าไหร่บางคนก็ที่สงสัยนะครับ ประมาณ2 ปีครึ่งขึ้นนะครับ2 ปีครึ่งนะครับ ก็นั่นแหละที่ไปสิ้นสุดฟันหักก็เกือบ5 ปีนะครับฟันหักครบปากนะครับ4คู่ครบปากนะครับเกือบ5 ปีบางตัวก็4 ปีหน่อยๆก็หักครบแล้วนะครับแล้วแต่พันธุกรรมแล้วแต่วิธีการเลี้ยงนะครับ ควายประกวดนะ ต้อง เป็นควายที่บังคับได้ด้วยนะ ต้องฝึกมานะพ่อนะปีที่แล้วมาอยู่ด้วยนะพ่อเนาะ บ่ได้มาดิ ครับต้องบังคับให้ได้นะครับ อยู่น้ำเสียนโกสินแท้ๆว่ายังที่บังคับบ่ได้ <laughs> มันพ่อแต่ของจริงวะเนี่ย เบอร์ 1อยู่ไหนอยู่นั่นดิเบอร์ 3ครับหยุดต่อ เบอร์ 4เบอร์ได้อะไรไม่ใช่เบอร์ 4เบอร์ 7เบอร์ 7อยู่ไหนครับ โอ้ยอยู่ในเกียร์แล้วก็เบอร์ 6ครับอยู่ต่อนะครับส่วนที่เหลือพักตามอัธยาศัยก่อนนะครับผม บัดนี้มันที่กินกันมองนี่แล้วบัดนี้ ที่เหลือพักผ่อนก่อนนะครับ เบอร์ 1เบอร์ 3เบอร์ 6แล้วก็เบอร์ 7เนาะเมื่อกี้ ตัวที่แพ้ออกไปบ่เป็นว่าควายบดีด้วยครับควายดีแต่เนื่องด้วยแพ้อายุนะครับเพราะว่าเราลากตั้งแต่ฟัน1คู่ถึง4คู่นะครับบางตัวอยู่ในนี้มันฟัน3คู่แล้วบางตัวฟัน4คู่แล้วก็มีนะครับ เบอร์ 6เข้าไปเลยครับทีนี้นะครับต้องบังคับให้อยู่นะครับควายนะเดินครับ เดิน เดินรอบเลยครับ เดินรอบเลยต้องบังคับให้อยู่นะครับ เดินรอบนะครับเพื่อจะดูสรีระดูการเดินนะครับดูแข้งดูขาดูกีบดูข้อนะครับผม
โอ้สวยแท้วะเขา สวยปะ ทำงานไม่ได้ทำงานยังไม่
เดินไปสักระยะก่อนครับเดินไปสักระยะก่อน เพราะว่าตัวผู้ต้องมีฐานมั่นที่กีบนะครับโอ้ยเหยียบหินสะดุ้ง <laughs> เดินเดิน เดินแล้วพี่ไปก็ไปหยุดตรงนู้นแล้วนะ ให้พ่อแกเดินพักพ่อหยุดเลย หยุดเลยครับ หยุดเลยเขาเกียร์ไปเกียร์มันเลยก็ได้ครับ นั่นแหละนะครับ นิ่งนะจ๊ะนิ่งนะจ๊ะ มันมีในใจแล้วนะครับตอนนี้นะ1 2 3นะครับ มันมีในใจแล้วนะครับควาย4ตัวนี้มีลักษณะดีลักษณะด้อยต่างกันบางตัวลึกบางตัวยาวบางตัวกระดูกเล็กบางตัวกระดูกใหญ่บางตัวท้ายเต็มบางตัวท้ายไม่เต็มบางตัวหางต่ำเกินไปนะครับบางตัว ก็จะมีเปี้ยวอยู่ดากนะครับ <laughs> <laughs> ควายเข้าประกวด ต้องนิ่งกว่านี้ถามว่าสรีระดีไหมสรีระดีแหละพ่อ วันนี้พ่อต้องกลับไปเตรียมตัวใหม่คือมันมีแผลที่ตูดหน่อยนึงเนาะเพราะเขาประกวดต้องไม่มีแผลไม่มีแมงนะพ่อเนาะแล้วก็เล็บนะครับผมถามว่าถ้ามันนิ่งแล้วก็ไม่มีแผลไม่มีเล็บไม่มีแผลไม่มีเล็บยาวอย่างเงี้ย มันติดลำดับแน่นอนพ่อวันนี้ผม ก็ถือว่าพ่อเก่งนะครับเป็นตัวที่ดีเป็นกำลังใจให้นะครับ ตัวนี้ตัดตกนะครับผมส่วน3ตัวนี้นะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เจ้าตัวนี้หมายเลข3เจ้าตัวนี้หมายเลข1เจ้าตัวนี้หมายเลข6เนาะ เป็นอย่างนะตี ตัวเนี้ยผมให้ลำดับ1เพราะอะไร เขามีเอกลักษณ์ของความเป็นตัวผู้ที่ดี บึกบึนกระดูกแข้งขาใหญ่ เนื้อหนังมังสาดีลึกดีนะครับกระชับสัดส่วนนะครับ คณะกรรมการจึงให้ที่1นะครับตัวนี้นะครับได้ลำดับที่1นะครับส่วน2ตัวนี้ยืนเทียบกันทีนี้2ตัวนี้นะครับ ถามว่าเนื้อหนังมังสาดีไหมมันก็ดีทั้ง2ตัวนั่นแหละกระดูกกระเดี่ยวดีไหมมันก็ดีทั้ง2ตัวมันแพ้กันบางใดปะเนี่ย มันแพ้กันบางใด ความยาว ไอ้ตัวนี้มันยาวกว่านะครับแต่ถามว่าตัวนั้นมันมีดีไหมมันก็มีดีนะครับแต่วันนี้มันดียังสู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้มันยาวกว่าแต่ว่าจุดด้อยมันตรงไหน นี่ หลังมันเป็นเพราะอะไรบางทีเป็นเพราะคนจูงเนี่ยย่านค่อยแต่ของว่าสูงก็ยืดขึ้นยืดขึ้นยืดข้อคือหลายนี่เห็นบ่มันก็แอนนะครับ อันนี้เป็นบทเรียนนะครับแต่วันนี้ก็ยังดีคณะกรรมการให้ที่2อยู่นะครับตัวนี้ได้ที่3นะครับผม ขอบคุณครับ รุ่นต่อไปนะครับ วัวเพศเมียฟันน้ำนมนะครับผม วัวเพศเมียฟันน้ำนมนะครับ